สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่านคะ เมื่อวานวันที่ 1 มกราคม 2566 วันขึ้นปีใหม่ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะถือเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เมื่อวานโอป้าก็เลยไปฟังธรรมะ ท่านอาจารย์ปัญญานีลวณโณแห่ง นิรวาณสถานโพธิกำจร คลอง 14 หนองเสือ ปทุมธานี ท่านได้แสดงธรรมในวันปีใหม่ แล้วก็มี ช่วงบ่ายก็ตอบคำถามของผู้ที่ข้องใจสงสัยในเรื่องของการปฏิบัติ วันนี้ก็เลยนำมาเล็กๆสั้นๆมาแบ่งปันในช่วงโอ้ป้าหาเรื่อง วันนี้หาเรื่องดีๆ การได้พบสมณะ ได้สนทนาธรรมตามกาล ได้ฟังธรรมตามกาล นับว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตนะคะ เราจะไปฟังท่านอาจารย์กัน สั้นๆ น้อยๆ เล็กๆ แต่ถ้าหากว่าอยากฟังเต็มๆ ก็ขอเชิญได้ที่ Facebook ของนิรวาณสถานโพธิกำจรได้เลย หรือจะมาที่ Facebook ของใจตนะก็ได้นะคะ ใจตนะ Channel ก็ จะได้ฟังกันแบบเต็มๆ หลายชั่วโมงเลยล่ะค่ะ หาโอกาสว่างๆให้กับตัวเองนะคะ ไปฟังท่านอาจารย์กันค่ะ ท่านพูดถึงเรื่องใจ ซึ่งมันเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิต และใจที่สะอาดนั้นก็จะทำให้ชีวิตของเรา เรียกว่าเป็นชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเรา นะคะ วันนี้ไปฟังกันค่ะ
ปีใหม่มีเรื่องทั้งการตรวจทานและการเริ่มต้น การเริ่มต้นเราควรจะเริ่มต้น อย่างไร ในมุมของพุทธศาสนาก็จะอยากให้ญาติโยมเริ่มต้นหันมาหาสัจธรรมของพระองค์ให้มากขึ้น มาเป็นลูกค้าพุทธเจ้าให้มากขึ้นหน่อย หันมาศึกษาธรรมะของพระองค์มาใกล้ชิด แล้วหันมาพิสูจน์สัจธรรมพิสูจน์ว่าความบริสุทธิ์มันดีจริงอย่างไร บุญกุศลที่ทรงพลังมันดีแค่ไหน สมาธินั้นหน้าตาเป็นยังไง คุณประโยชน์แห่งสมาธินั้นมันดีจริงอย่างไร มาพิสูจน์ว่าวิปัสสนามันทำให้คนนั้นกลายเป็นบุคคลเหนือ เทวดามารพรหมได้เนี่ยวิปัสสนานั้นหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องของ ศาสนา เรามีเวลาเป็นชาวพุทธบริษัทเราสามารถศึกษาให้เพลิดเพลินสนุกกับการศึกษา สนุกกับการลองทำดู ถ้ารู้จักอย่างนี้เท่ากับเราเอาชีวิตมาสนุกอยู่กับสิ่งที่สะอาด สนุกอยู่กับการฟังสิ่งสะอาดลองทำสิ่งสะอาด หรือแม้แต่เรื่องการ สนุกอยู่กับการหัดละ หัดปล่อยดูโกรธแทนที่จะโกรธก็โกรธโกรธแล้วหยุดเกลียดแทนที่จะเกลียดก็เกลียดเกลียดแล้วหยุด นั่งบ่นใครในใจแทนที่จะบ่นยาวบ่นแล้วก็หยุดฝึกละฝึกปล่อย ทำอย่างเงี้ยมันทำให้จิตเรา ได้เกิดการบ่มเพาะ และกลายเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิต คนที่มีอำนาจเหนือจิตจะคุมจิตได้ คนคุมจิตได้ย่อมมั่นคงในทุกที่ทุกสถาน ปีใหม่เมื่อจะมาถึงก็ตั้งใจจะเริ่มให้ดี เลือกเรื่องดีๆแล้วเอาไปเริ่ม เริ่มจะเป็น บุคคลที่อยากจะลองเอาดีเอาจริงดูสักทีก็ได้ ปีนี้อาจจะตั้งเป้าลองเอาจริงกับเรื่องสมาธิหนักๆสักหน่อย หรือปีนี้ลองตั้งเป้าว่าตลอดปีมาถึง จะลองเอาจริงเรื่องเว้นบาปสร้างบุญให้หนักๆสักหน่อย หรือปีนี้อาจจะลองตั้งเป้าว่าจะลองพยายามควานหาโสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์ดูสักหน่อย ดูที่มันจะเป็นยังไงจะลองเอาจริงดูบ้างก็ได้